สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ จากคลิปที่แล้วค่ะ ที่เราได้ทำวิธีการล้างตับหมูยังไงไม่ให้คาวนะคะ และเราก็จะมาทำผัดกะเพราหมูต่อจากคลิปที่แล้วเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายไม่ยากค่ะ รับประทานกับไข่ดาวไข่เจียว แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ work มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกะเพราค่ะ กะเพราก็เด็ดแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ แล้วนี่ก็คือตับหมูที่หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะก็จะใช้เป็นพริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะตำให้ทั้งสองอย่างนี้ละเอียดค่ะ ส่วนความเผ็ดค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเพื่อนๆก็ปรับเอาตามที่ตัวเองชอบนะคะ ตอนนี้พริกกับกระเทียมของเราก็ละเอียดแล้วค่ะ เราจะเอาความละเอียดที่ประมาณเท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณ จากนั้นน้ำเริ่มร้อนค่ะ เราก็ใส่ตับลงไปรวนเลย ขั้นตอนตรงนี้เราก็จะรวนให้ตับสุกนะคะ แต่จะไม่ให้ตับสุกมากนะคะ เอาพอประมาณ บางคนจะสงสัยนะคะว่าทำไมไม่เอาตับลงไปผัดกะเพราเลย ทำไมต้องนำมารวนก่อน ก็การรวนนะคะ จะทำให้เลือดที่อยู่ในตับนะคะคายออกมา เวลาผัดนะคะ ผัดกะเพราตับของเราจะมีความสวยและจะมีความน่ารับประทานมากค่ะ เมื่อรวนตับเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือล้างน้ำแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ น้ำมันที่ใส่ลงไปนะคะ ก็คือน้ำมันหมูค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณ จากนั้นน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดกระเทียมกับพริกให้หอมก่อนค่ะ ตอนนี้ผัดพริกกับกระเทียมมาก็ได้แล้วนะคะ หอมแล้วค่ะ จากนั้นใส่ตับลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ เราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป จากนั้นตามด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไป จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ส่วนใครที่ชอบผงปรุงผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ จากนั้นเราก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใบกะเพราก็เป็นใบกะเพราที่เราปลูกเองนะคะ เป็นของแม่ค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้พอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะไม่ผัดนานค่ะตอนนี้ผัดกะเพราตับของเราก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูผัดกะเพราตับหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ